มามามา รีวิวซุยริวดีกว่า นี่เขียนได้ซึ่งที่สุดไปเลย อืม ไหวไหมเนี่ย สิบสามล้าน อุ้ยตัวโหดเท่านั้น เซิร์ฟ อืม เขาเซิร์ฟเยอะกว่า กินน้ำก่อนคอแห้ง ซุยริวลบโลก ขอให้ลาตีแล้ว หืม ถึงกับสะดุ้ง เออโซเรลมีแผนจะทำขึ้นสามดาวอยู่เฉพาะ โอ้ติดล้าน เรียบร้อย เปิดก่อนได้เปรียบ เปิดก่อนได้ปุด เดี๋ยวมันต้องเปลี่ยนทีมก่อน อู้ อื้อหือเขาใช้ของเขาไม่ใช่ เดี๋ยว เอาตัวนี้ขึ้นไปไว้ตรงนี้ เออ อืมแล้วทำไมทัดมันไม่เปิดกู ไม่รู้ เปิดก่อนได้เปิด เรียบร้อยเขาเปิดก่อน เสียเปรียบอยู่ ตัวหน้าไว้เพราะเอาดาเมจระเบิดไว้ตรงนี้ นั่นไง ไปแพ้แล้ว รู้ชะตากรรม อืม เนี่ยพ่อทำคลิปหมาก็หอน เศร้าเนาะ โอ้โห โอ้โห มากัดฟันสู้สิบแปดล้าน ไหวไม่ไหวไม่ไหวเอาเฮ้ยเปิดก่อนนะมีสิทธิ์มีสิทธิ์ ตัวนั่นนี่ กลัวสุดก็น่าทัด ไม่รู้กลัวเพราะอะไร แปะ ซีโรโบนะจ๊ะน้องบ่าว เรียบร้อย ไม่มีสิทธิ์ชนะอยู่ ติดกระดูกหักเออแถวหลังอ่ะ โอ้โห เออ มันต้องอย่างงี้ นั่นแหละ อุ้ยชนะสิบแปดล้านเลย เพราะความเร็วเน้นๆเลย เอ้ย โอ้โหสิบห้า คออะไรรู้ไหม คอบอม อันเนี้ย โอ้โหกรอบแดง ซื้อ สามร้อยโอ้ไม่ใช่ห้าร้อย ห้า ห้าร้อยสามสิบหก อันเนี้ยร้อยสี่สิบเหมือนกัน เนี่ยต้องลองต้องลอง สวัสดีเขาไม่ห้าดาวเหรอ โอ้ไม่ได้ดูด้วยเมื่อกี้ อืม กลัวสุดก็มันนี่แหละ โอ้โหติดโล่ ตายให้หน่อยได้ไหม จีโฟ โอ้จีโฟติดโล่มาตาโอ้โหทัด โอ้โห น่าเกลียดโพด แล้วคนนี้เคยสู้ด้วยแล้วน่าจะแพ้ โอ้โห เอาไม่อยู่หรอกแพ้แล้ว ทั้งเผาไหม้รักชายแล้วโอ้ไม่ใช่ เผาไหม้ของจีโฟละรักชายเพิ่มไม่เจ็บไง เออรุ่นคอมไปเลยโอ้โห เจอแต่เซิร์ฟลึก โอ้ เดี๋ยวดูก่อนดูก่อนอันนี้สิบเก้า ขอบอกว่าซันไง ไม่ใช่ขอบอกว่าซัน อันนี้พลังน้อยสุด ก็เสี่ยงไม่ได้ เขาคอจริงนะก็จริงนะ อันนี้มันนั้นนั้นไง อ่ะไม่ลองไม่ลอง เขาแซง แพ้แล้ว อืม นั่นไงอยู่เต็ม เออเมื่อกี้รีวิวซุยริวยัง อุ้ยขอมาไม่เอาหรอก ตัวเขาสวนมาก็เละแล้ว อ่ะ คิดว่ากี่นาทีละเจ็ดนาที เอาสักโอ้โหเขาก็เร็วกว่าอยู่ดีอะแพ้เลยละ เซ็ง อืมไปรีวิวซุยริวกัน เนี่ย ปั้นได้มากสุดแค่นี้เอง มีเยอะแท้ ไหนลองท้าสู้หน่อยเผื่อชนะ อุ้ยเขาเปิดก่อนอะเขาเปิดก่อนได้ปูด มามาเปิดมันเลยมาเอาหมา อู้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  กาโล นั่นแหละ กูรู้ยี่ห้าล้านอืม มาเถอะมาเถอะ รับได้หมดทุก damage โอ้แค่ลบ นี่โดนเคาะไปสามพันน็อกเลยเดซี่ ดูนะดูนะ เออแต่เขาปิดละแต่เขาปิดละ นี่ต่อย ยี่สิบล้าน เรียบร้อย เออ มารีวิวมันในนี้ก็ได้ต่อ โอ้โอ้โอ้ ไม่อะ นี่ ขอใหม่ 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 เออ รู้แล้ว รู้แล้ว เดี๋ยวขอใหม่ก่อน นั่นต้องเอาพวกนี้ไปอยู่ด้านหลัง ขอใหม่ ขอใหม่ อืม โอ้โห บาคุซันไม่ใช่ฮีโร่นะดิ โห แปดล้าน โห ข้อทีขี้แตก โห เหมือนเดิม เหมือนเดิม โอ้โห กาโร่ มาดิ กาโร่ มาดิ บอกแล้วพี่ขอโอกาสไอ้น้อง นี่เห็นไหมดู อ่ะ มาดูอันนี้ อันนี้มันจะผ่านไหม เปิดก่อนได้ปูด มีอยู่จริง เออ เอา เอารักใจเข้ามาเลยไม่ย่อท้อ เอาไว้ทำมะเขืออะไร เออ ไอ้นั้นก็ฉลาดกว่านั้นอะ ตัวอะไรนะมันมีมายาซอย มาต่อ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  มันผ่านด่านเนี่ย โอ้โหเขาเปิดก่อนทั้งทีมมาดิ โอ้สี่ล้าน โอ้ จัดมาดิ โอ้โหกาโร่ดีมาก โอ้โห พี่ใส่หน้าน่ากลัวแท้ โป๊ะ นี่แหละกาโร่ ตัวพวกนี้ แพ้ <laughs> แพ้ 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 โอ้ มาได้สุดถึงหมาเอง โอ้ย เนี่ย อันนี้ผมไม่รู้หายังไง เนี่ย ให้ของตัวละคร อัพทีมพิเศษชั้นหนึ่งจำนวนสองตัว ทีมพิเศษคืออะไร อ๋อ เอาสองตัวนี้มาอัพทีมพิเศษ มันยังมีไหม เหนื่อยกับซุยริวเนาะ เรื่องมากมาก จำนวนสองตัว เอาคิงมา เอาอันนี้ยกเลิกไปก่อน เออแป๊บนึงแป๊บนึง เอา นี่ โอ้โห ก็ไม่มีอีก คิง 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 โอ้โห คิงครับ มีไหม มี อืม เอาหน่อย อืม เอาไปแล้วนะ พอพอพอ เอ้า คิงหาย เอ้า นี่ เอ้า มันใส่ไม่ได้เว้ย เราไม่ไปหรอก มา ต่อดีกว่า เวลาเหลืออยู่ไหมนี่ โอ้ ต้องหาตาท้ายมันๆอ่ะ โอ้ โดนดอกเดียวรู้เรื่องนะบอกไว้ก่อน อืม นี่วิธีช่วย ปั๊บนำ ไม่นำ ไม่นำ แปดล้าน น็อก น็อก น็อกไหม เออ รับชายเพิ่มรวยตัวเองไม่ต้องกลัว เอ้า เอ้า คืออะไรอะ โอ้โห นั่นแหละ ฮึ หัวเราะหลังดังกว่า อ่ะ งั้นก็ พอจบ ไม่เพียงเท่านี้ การรีวิวซุยริวนะ รีวิวแบบเออเออเงอเงออืม จบไปเพียงเท่านี้พอแล้ว ก็ดึกแล้วได้แหละ กี่โมงแล้วเนี่ย โอ้โห จะสี่ทุ่มอ่ะ อ่ะ งั้นก็ผมขอฝากตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับคลิปหน้า บ๊ายบาย เออ เกือบเกือบเกือบอย่าลืมฝากกดไลค์แบบขอแค่หนึ่งไลค์พอครับผมจะได้มีกำลังใจทำต่อ แล้ว ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ผมจะได้ไลค์สักที แบบพูดคุยกันได้อย่างเงี้ย ฝากกันกดติดตามเยอะๆนะครับจะได้ครบครบห้าสิบไลค์ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ยี่สิบนาทีพอดีเลย เอ้า